สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยของเมื่อวานนะคะ แอดมินให้เด่นไป2คู่นะคะ ชุดกันไป3คู่นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ โอ้ยเนาะ36นะคะ หลุดนะคะ ส่วนล่างนะคะ02นะคะ ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนนอย พิเศษนะคะ31นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันก็เข้านะคะพี่น้อง02ส่วนล่าง87นะคะแอดมินก็เจาะเข้านะคะ78นะ ตารางกำลังวันก็มานะคะ7 8 7นะ87นะคะ เขียนผิด ส่วนล่าง63นะคะ ก็หลุดไปนะคะ เสียดายนะคะ49นะคะ49ก็ไม่ได้เอาดูติดพี่น้อง ตารางกำลังวัน4มานะคะ3ก็มาตารางกำลังวัน ส่วนนอย VIP นะคะ06นะคะ ก็หลุดไปนะคะ19นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้า2นอยนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าล่างนอยพิเศษเข้าล่างนะคะ เลขน้อยมากเนาะพี่น้องก็ยังดีนะมาในชุดเด่นหมดเลยนะคะ2คู่นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักของแอดมินนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ สายวิ่งก็จะมี 8มี2มี3มี5มี0แล้วก็มี7นะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่น ไปที่ 4 นะคะ 4 กับ 0 นะคะ เราก็มาเจาะ 4 กันนะคะ ก็จะมี 49 นะคะ 45 นะคะ 28 นะคะ ส่วนแล้วก็จะเป็น 03 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 6116 นะคะ เอา 91 ไปด้วยนะคะ 5665 นะคะ แอดมินดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง3993 นะคะ 7007 นะคะ